แล้วมันคืนน่ะแดงอีก
คืนว่าทำไมไอ้หอมมาโหลดนะ เป็นหมู่กันหมู่กันค่ะ หมู่กันไหนวะ
นะเอ็มนะ เอ็มคนรอนี่
ไอเอ็มไอเอ็มมาลินน้ำสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย จะมีชุดที่อย่างมีหมู่น้องนะ
สบายดีไหมลูกสบายดีไหมลูกมือ
สบายดีไพ่สิสบายดีนี่เนาะ สบายดีโอ้เก่ง
สบายดีเอฟ
โอ้เก่งจังเลยไอเอ็มสบายดีลูกล่ะ ทุจ้า ไอเอ็มก็เก่งนะไอเอ็มก็ <laughs> ว่าเราบ่อยากเฮ็ดเอาตื่นนอนใหม่นะนี่
แม่ว่าเอาลงมาแล้ว
มันมีมันเผาเลยเหรอ นามีมันเผา
นี่ยังเป็น
เออเออ ขึ้นลุกขึ้นลุกละลุกขึ้นเออ
น่าจะมีหรอ
ลุกขึ้น ใช้ได้ไปเมืองผู้บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไปบ่ไปเด้องัวแม่ลูกอ่อนชนเด้อ มาเริ่มมาเริ่มมาดิดน้ำอ้ายพี่มาดิดน้ำอ้ายพี่
ไปจูงแขนน้องไม้ลูก
บ่ไปก็ย่าบ่ไปก็ย่าลูก มาดิดน้ำอ้ายอ้ายน่ะ จ้าเอ๋ มันดิดกัน เอ้ยอย่ากลัวเลย จ้าเอ๋บ่นะ ห้องอยู่ไอเอ็มอ่าจ้าเอ๋อ้ายบ่จ้า เออได้อ้ายอ้ายจ้าได้นะ
มียังตามน้องบอก
บ่บ่ได้ตามอ้ายโดดน้องก็ล้มตรงทางนั้น
จ๊ะเอ๊ะ
พี่ว่าน้องก็จ้างนี่เหรอ จ้าเอ๋ หั่นขนมกับไก่ชอบน้องเอ็มพุ ย่างก็ได้
จักซื้อไอ้พาไป ว่าอย่างถ่ายคลิปดิ
ไปชื่อแล้วได้เอาไปว่าแม่จะเอาเงินให้ไปบ่ ไปไฟสิอุ้ย <laughs> ไอเอ็มชอบได้อยู่ได้ไอเอ็มบ่ ว่าแม่จะเอาเงินให้มานะ เอาไว้ละ เอาเออเด่นน้ำกันเอาละ เด่นน้ำกันเด้อ เด่นน้ำกันเด้อ หานไปเลยแม่พาพาไปซื้อขนมนะเอ็ม บ่ไปบ่ไปนะแม่
ป้าซื้อขนมปะ ให้ไปนี่
เอาเงินเนี่ย
ซื้อขนมยังไงนี่
ซื้อขนมตัวอะไรน้องกินไรอันแล้ว
ปั่นเอาได้อยู่
ป้าแค่นุ่มออกก่อน
อืม
ป้าแค่นุ่มจะน้ำมันเครื่องมันได้เลย
เอ็มป้าซื้อขนมไปเอ็มปะ
มันเครื่องมันได้
ย่างไปบ่ขึ้นขี่รถไปบ่
ย่างไม่เจอไปแล้ว
ย่างไว้มาได้หน่อยแล้วก็
ไว้สิไปเอากุ้มสองคนหู
ไปไป
หนเฮา
ไปเอ็มไป ซื้อขนมไป
ไปแม่เอ็มไปเอาไปเอาน้ำเอ้ยพาไปอยากได้ขนมอยากไปเอาไปลูกไป
เอาเงินเนี่ย
บ่มีอยู่เลยน้ำพาไปแซนนะไปเอาไหมฮัน
นี่เอาเอาเอวเดนเนี่ยบ่
ไปไปซื้อขนมเอ้ยพาไปไปเอายังนะ
ตุนเนาะมาไปมาไปไปขนมไปไปย่างขนมน้องไปหาน้องชวนนี่นี่น้องชวนนี่นี่ ฮะ
บ่ บ่เอาบ่บ่มีแน่ขนมเพื่อนป้าจ่อย ขนมเบิด
ไปไป
ไปไปแล้วเมื่อยพาไป
ฮะน้องมาดึงเอาเลยแหละ
ไปไปไปยังกินขนมไปมาแม่กินน้ำเด้อ
นั่น
ไปว่ะน้องบอกไปยัง
ไปไปไปย่างไป
ชื่อเพื่อนแม่มิ่นก็ได้ ฉันบ่อยากไปห้องเพื่อนจะท่ากะ
นั่งถ่าก่อนนั่ง
นั่งท่า
ขี่จักไปนะพากันมาป้าจอยไปไปนะ
บ่บ่ได้ไป
เออขี่จักรไปรถเอาไว้บ้านนะ
มาพี่ไปใช่ไหม
เออจังไว้มันมันยากแล้วมาแดด ขี่จักรแล้ว
ชื่อชองดุงเลยจะมาญาติกัน นะวะ พาเด้ย
โอ้ย
นี่นี่กินบ่หมากนี่กินบ่หมากนี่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 
ศิลาบ่
มังนอด
เนี่ยมังนอดนะ
สับปะรด หมักสับปะรด
อืมคือบอกศิลาอันว่ายังนั่งเลย ว่า
กินบ่แม่สิแก้ให้กินบ่
นี่
กินบ่
ห่วงบนตักเด้อ
ใส่เกลือก็ได้ใส่เย็นนะ แซ่บ โห แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บเลยเอ็มเอ้ย มึงให้น้องกินนะ
ชิมเลยเอ็ม นี่เอ็มนี่ อร่อยมาก
เป็นไงฮะ
เป็นอะไร อือหือเห็นอะไร
แซ่บบ่
อร่อยดิเอ็ม
กินเองบ่
ตักบ่
มึงแน่นอนอ่ะจกเลย
บวกหาอันนี้ หืม กิน
เลือดลุงเหิมนะเกลือมันได้
อืมถ่วง
หอม เอาที่เขาห้องมาปั้นมังนอดมังนอดอันเด้ น้ำมังนอดน้ำอีหยังอันเด้
อืม
<coughs> ห่านอันซากับมงแค่มง เพิ่นบ่กินไปซั่นน่ะ
เดี๋ยวมือจับดิ
เออ มือเพิ่นเองอะเห็นบ่ นั่งลงล่ะนั่งกินนั่งกินนะแม่แม่บ่ให้หรอกเอานั่งกินแล้วดูล่ะกินกิน
นั่งลงนะ
เออมึงแน่น้องกินนะเอ็ม
ลองกิน
จกกินด้วย
หืม นี่
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ใช่ปะ
แซ่บบ่เอ็ม แซ่บบ่
ใช่ปะ หืมแน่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 อย่าเข้ามาเฮ็ดเด้
เป็นอะไร <laughs> มันมันเบิดอะไร
อืมเอา
เบิดเท่านั้นแหละ
ไม่อยาก
แม่แม่
อย่าไปเอามานะ พี่จะไปให้
คือไปแท้
แม่นอะ
นั่งไว้ นั่งลงล่ะนั่งลง คันเขียวว่านี่นะ กินได้กินได้ กินได้ให้แม่กินได้ ของมากเพื่อนแท้
อื
กินตั้งกินตั้งแต่นิดหน่อยจนจนว่านั่นจนใหญ่แล้ว
ม อืม ถึกเสือนะ เอ็มเป็นยัง ถึกเสือน้องถึกเสือน้องอืมถึกเสือน้อง
อย่ามันเปื้อนเลย
อืมเสือน้อง
บ่เช็ดชิชงอยู่ลูก <laughs> เดี๋ยวผ้าหายนะเออ
เหลืองห้วยนี่ติ
ผ้าหายนะ ผ้าชัก ใช่ป่ะ
มาพี่ฮัน
กินบ่กินบ่น้ำน้องกินบ่
กินได้
กินบ่ว่าเจ้ากับแม่แฮมสิกิน
หืม หืม
จะจกปากด้วยจะจก
นั่งไหน
ให้เอ็มกินบ่เป็นได้ลูก ชอนเอากินแน่
พามา
แม่นบ่พาแม่นบ่ พามา บ่แม่น บ่แม่นพา
แม่น โอ้
เอาบ่ได้บ่ได้ไปปราสาทบ่ มันเคลื่อนนะ
ไปเลย ไปแล้ว
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆพอถิ่มโยนยคู่นี่ได้ บงรถเต็มเปื้ออยู่ ทำกันมานะ มาพี่ลูกมาพี่เออพากำลังสิมาอย่าไปลูกโดนห้อนนะฮะ
ภาพใช้
ซื้อขนม มานั่งพี่มานั่งผิดรถอาห้อนนะฮะ โทษอะนะฮะว้ายหล่นจนไล่
เสียวหัว
เดี๋ยวอ้วนมาแล้ว
ว้า
เออแม่อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
เออแม่เอานะหานะเอาของหานะ กินดีๆป่ะนี่ กินดีๆเด้อ
โอ้โอ้โอ้จบจบจบจะกินของนัดบ่ลูก
มาพี่ลูกมาพี่รถอามึงท่อละนะฮะ
เป็นกับหัวกับหาง
ไปสิจากน้ำโต๊ะเนาะวะ
ไม่ใช่
ซื้อขนม
ทำไมมันกลับหัวกลับหางอย่างนี้ มันจะได้ไหมบัดนี้
มันน่ะเออพามาไหนได้หรอ
ว่าตาหนาเออ
อ่าคือกันแท้บ้าน เดี๋ยวนาทองกับนั่น เดียวกันเลย แบบเดียวกันเลยเหรอ
มาขนม มาเด้อให้จอยน่ากินตัว
มันถกไปเลย
สบายดี เปื้อนเชื่อนะว่ากินขนมบัตรหลอด
หาแม่ลูกขนมนะ หาแม่ขนม ไปไปนั่งกินขนมบ่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามยังหนึ่งสองสามนะ
เด็กบอกนี่ บอกเด็กจังเลย
ไปจ้างเขาเขาย่อยเพิ่นเสียเงิน ขนมทองใหญ่ เออใหญ่ลูกละ
เอ้า ใช่หรือเปล่า
เออใช่นั่นน่ะ
ใส่แล้วก็ใส่แล้ว ให้ให้ พี่มาพี่ลูก เนี่ยนี่เอาว่าขนมเอาว่าขนม
เอาเลย
เอาว่าขนม
บ่ได้จุ่มบ่ได้จุ่มมือ
จุ่มแท้ตักมาหนึ่งนี่ เอายังลูกเออน้องน้องน้อง
โอ้งูไม่เชื่องมาในบ้านขึ้นมา อู้อู้
แม่เชื่องนะมันว่าเชื่องเชื่อง
ลูกขอบ่สนใจยังน้องฉันได้กินมังนอดนะ
ผ่าของคอดิ ไอ้แต่นั่งมาแบบนั้น
เมื่อไหร่
เมื่อไรอ่ะ
มันมาหวานในร้านแบบนี้
งัวโยบ่ มันงัวโย งัวคน แต่งัวแม่โยประมาณ
ใส่สีถัง
เอาบ่อยู่ รอ
งวยพา
งวยพาพางัวหลายแต่ได้พา <laughs> ตัวนึงจะขี่ใหญ่เฮือนก็ยังบ่มี
งวยพา
งวยพาน่ะ
เมื่อกี้เนี่ยแต่พื้นๆแล้ว
มีแต่งัวคนอื่น
มืดได้คันงัวมาขี่ใจนะบ่แม่นงัวเฮานะ
อืม กินกินบ่ กินบ่ปิ่นงู
ปีใหม่ก็ปิดเอา
เลือกเอาจะเอาตัวไหน
อืมมึงไงเฮ้ยดูกันนะเฮ้ยกินคักกินแน่เราแล้วพุ่นน่ะ
ปิดตัวนี้ไม่ซื้อเนี่ย
นายเอ็มมากินบ่เป็นมึงไง
บอกเลือกเอาจะเอาตัวไหนบ่งูเขาแล้ว
อุ้ยตั้งขัดตก
เอาไว้ในในมีดนะ ยากนะ แซ่บบ่เอ็ม เอามันเบิดแหละ <laughs> มันจิปีนอะไร
มันมันตัว
มันเบิดอะไรโล เอาขนมเนี่ย
เอามาแล้ว
ทุจ้าแม่นะกัว
กินกินยังไม่ไปคนละ
อืมไปลูก
ไปเดินไหนเนาะ
เด้น่ะตื้อตื้อตื้อเพลงธรณีกันเซงอีก
เปิดสารวัน
เรามาว่า เมียพอหายเนี่ย
พอเมียแล้วหมูอ่ะปกชปชเพิ่น เป็นคนจับเป็น
ได้เนี่ย
เอาจับลงหกแล้ว
เราเป็นหัวบ้านก่อนบ้านก่อนเมืองดอก
อืม จะได้มาก
วันป้านวันป้านดิเฮ้ย
มาเจ้าเราสู้เลย
เราเราเคยตายเทื่อหนึงนี่แหละ
ข้อยก็บ่ได้จักว่าเราสู้
เฮาตอนเฮาลงไปอัน เฮ็ดใบตะดินเด้ เราบอกสู่เฮาฟังว่าเคยตายเทื่อหนึงแล้วหรอวะตายแล้วก็คืนมาหรอวะ
มัน
เบิ่งตกเลยลูกตกตก
ตอนแรกอะไปตรวจไปตรวจว่าเป็นกระเพาะไปจ้ะ ไปตรวจวันนี้ว่า แล้วเราเป็นเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายเป็นข้าวเนาะ ขั้นสุดท้ายแล้ววันนี้แหละหมอก็เลยบอกว่า ก็บอกบอกลูกบอกเมีย
เกินไป เกิน เกินได้ใกล้ขาตัว
อืม อันที่เรานั่งหนักนะไม่ได้หึงนะ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
เราเข้ามามือ
ให้อ้ายกินนะอ้ายกินนะ
เข้ามาบ้านนะมือกันเมื่อบ้านหน่อยนะจ้ะ
เออกินแล้วนอนนาบ่
อืมตะกี้เราอยู่เพื่อนหน้าผมเพื่อนอยู่น้อยเพื่อนอยู่นี่
ป้อนน้องนะป้อนน้องนะ
ป้อนน้องลูก
ป้อนน้องอยู่ค่ะป้อนเป็นบ่
ลองว่าแม่ว่ามึงมึงไปเยี่ยมแล้ว
เอ๊ะ
ป้อนน้องไหม
นั่ง
<laughs>
มาตอนแรกว่า
กินเลยกินเลยกินเลย
มันตู้ว่ากูไปเยี่ยมแล้ว กูจับเบิ่งท้องมันเพิ่นว่าแข็งแข็ง บ่แข็งจำบ่คู่ปานใดเพิ่นว่าเห็นแล้ว นอนอยู่อู่เลย นอนอู่แล้วนอนพูดไม่ได้เลยนอนกับที่นอนก็ไม่ได้แล้ว
อืม
มันเจ็บ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าอั่นใส่อบจี้ไว้อยู่บ่ให้มันทับกันหักมันเราไปก่อนว่ะ
อืม
เราอดบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
ฝึกมาวันนี้กะ นั่งเอ็มนะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> มึงแน่มันเลยนะบักจับนะฮะ <laughs> ว่า ญาติกันขี้ว่านี่นะสบายดี
สบายดี
เอ้ยทรายอันนี้ว่าโลเอ้ยทรายมาแบบนี้
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
ผู้ชุกไปผู้ผู้แหลดผู้โลหนาวอ่ะ มันอ้วยยาก <laughs> เอ็มเอ็มมาเมื่อยวะเอ็ม มาเมื่อยวะ <laughs> มาเมื่อยวะเอ็มค่ะ คักบ่ลูกคักบ่ คักบ่ คักบ่ ฮะ <laughs> นั่งมองอยู่อ่ะเอ็มเอ็มนั่งอยู่ <laughs> วาสนาใหญ่แล้ว พอแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ก็แดดพอดีอุ่นๆดีอุ่นๆ ไปทรายไปขุดกระปูพี่น้องเลยเนาะได้หลายว่าทรายกระปูเท่านะ
สี่หาโตลูก
เสียด <laughs> น้องชายโดนเราไปสอบขึ้นมา
น้องไปชอบ
จ้าเอ๋ หมดแล้ว คักบ่คักบ่ นอนน้องนอนหนึ่งน้องนอนหนึ่งน้องค่ะ นอนมึงดูนอนมึงดู
อ้าว
นอนน้องดู
โอ้เขาแค่บาบัก
นอนมึงดูค่ะนอนมึงดูค่ะ นอนลงนอนลง เออ <laughs> นี่นอนนอนมานี่
มันจะดีมันจะบลม
ไปเที่ยวไปเที่ยววันนี้
มาเที่ยวกันเด้
เที่ยวไปเที่ยววันนี้
อ
<laughs> มีแต่คนเฒ่าขี้เลย <laughs> เอ็ม เอ็มต้องทอดค่ะเอ็มแน่มึงไง <laughs> ต้องทอดนะฮะ อู้หมด <laughs> จะกลัวมึงแน่น้องต้อง <laughs> น้องแน่มากว่านะจังไหนต้องน่ะ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวแม่บอกว่า
จ๊ะเอ๋
เออ
ขักบ่ลูกขักบ่ ขักบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนให้เอ็มขี่บ่ ขี่บ่เอ็ม ขี่บ่ตัวนี้ ให้ไอ้ชายชุกบ่ อีหลามาขี่ตัวนี้บ่ลูก คอยลูกคอยแล้วปังบุบแล้ว <laughs> มันชุกยากบ่ไซ
มันเดียวยาก
มันเดียวยากนี่นะ ล้อมันแข็งเลย <laughs> ยืนมันเดียวยาก ฉันกเอานั่นแหละ โห โห ขักบ่เอ็ม <laughs> ปะจอยว่าเมื่อกี้อันนี้ง่ายกว่ามั้งเอ็มมันนี่เอ็ม น้องวัฒนา คือเห็นอันนั้นลูกอ่ะตกแล้วฮะ ตกแล้วฮะ นั่งอีดีลูกนั่งอีดี นั่งอีดี อย่าขี่ตัวนั้นบ่ ให้เอ็มมานอนตัวนี้บ่
เอ๊ะฮะเอาผีไว้
มานอนมึงอยู่เอ็มตัวนี้
เอาไว้เอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนต้องขี่เอาไว้
นอนมึงดูนอนมึงดู
ไปจะมาขี่นี่ไว้ไว้ไว้มามาดิ มาลงมา
นอนนอนตัวนี้นอนบ่
มามาดิมาขี่ตัวนี้ไหมไปเออขี่นี่
บ่อยากขี่อย่าหลอกอย่าหลอกขี่รถขี่รถจ้ะ อีดาขี่ตัวนี้ลงเนาะ อีดาอยากลงบ่
ลงบ่
ลงมาลูกลงบ่เอาเอาน้องลงด้วยนะ
บ่
ลงบ่บ่ลงบ่ ลงบ่ ลงบ่ เดี๋ยวน้ำดังไอ้ไอ้เอ้ยมาทางพี่ไอ้มาทางพี่ ไอ้ล่มนะฮะล่มนะฮะมันไปขีดขีดินทรายแล้วลูก มึงไงมึงไงไอ้ไปนะ <laughs> มาพี่ลูกมาพี่ เอ็ม มาพี่มาทางพี่ มาทางพี่ พี่มาทางเอ้ยซ้ายพี่ยังไม่ลงให้ไอ้ขึ้นมานะ โหไอ้ซ้ายชุกแล้วพุ่นอะหนักกระตุ้นน้ำท้องมันก็มีไอ้ซ้ายเห็นปะ อ้าวง่วงง่วงอันนั้นง่วงแก้ว ตุน เออลูกดาวหมุนขึ้นนั่นน่ะนะว่าจ้ะ <laughs> เอ๊ะว่าไงเอาขึ้นมาโห เฮ้ติ
สามชาสามชาติ๊ก
แน่มาว่างาท้องแน่
มา ปิ๊กปิ๊กปิ๊กกระตุ้นอาได้ฮะ
จุ่มเนื้อ
ตูนให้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 น้องใช่หรอให้อ้ายใช่นะ
ตุ้นอาได้เนาะว่าเนาะเออตัวเอามุกนั่นแหละตัวน่ะ
อืมเดี๋ยวมุกก็ได้มุกเท่าตัว
อ้าวรถนะเดี๋ยวรถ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 
ปิ๊ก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  ไปรับอ้ายเขาเด้อ
ไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
เดี๋ยวอ้ายหนัก
ไปเด้อ
ไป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  อู้ยเอ็มเอ้ยแค่ขีบสิยังเมื่อยเอ็มเอ้ย ขีบนี่ยังเมื่อยลูกเอ้ย <laughs> จะมีหมู่อยู่นั่งแหละนี่ นอนบ่ แต่ยังหน่อยป้าชุกไปชุกมารับเลย แต่ยังหน่อย
แต่หน่อยมันบ่ได้ผืนพันนี่
เออ
แต่นี่มันเลี้ยงยากนะผืนนะ ผืนประมาณใดจะเลี้ยงง่าย
เออเออเออ
เอ้าตาม เหยียบดินรถเอ้ากับภาษานี่
ไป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  เมื่อยังแตวนะ ตำหุ่งเออ ไพ่สีตำนะ
ถ้าได้แก้กระปูกันเด้อ
แจ้งปูกิตำหุ่งป่ะ เออ
ว้ายเจ้า อันพุ่งพุ่งตรงนี้
อันใหญ่ก็มีอันน้อยก็มี
แต่กูบอกแต่ว่า
<laughs>
แต้วแต้วอะไรกับแต้วอะไรกับแต้วอะไรกับแต้ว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 
นี่นี่
แต้วหกคน
นี่แต่แต๋วได้นี่นะ
หกเจ็ดคนอะ แปดคนจะไปอวดวันนี้ เก้าคนไม่เทศ
แต่ใหญ่ <laughs> แต่ใหญ่กูเวอร์นะเอ้าเมื่อคืนนี่อันห้องเพิ่นกินนั่นไม่ช่างแหละ กินตำ มาแม่อย่าอ้วนมาแม่อย่าอ้วนแตวอ่ะ <laughs> จะย่างเข้ามาแล้ววะดิเออห้องชื่อมาถูกบ้าวะ
วาดวาดวาด
บุญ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 ขับมาโลดขับมาโลดนะ
วาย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 
อู้ไอเอ็มนี่เนาะ ย่างเอาดีกว่าหรอกลูกเอ้ย <laughs> ไปไปไป แน่มึงแม่บ่หลอกนะ แน่มึงแม่เหรอ เจ้เอ้ยคือเหงานอนเด้เอ้ยน่ะ คือคนเหงานอนเด้เอ้ยน่ะ บ่เด้อ
ก็ถูกด้วยนะ
เบิ่งแน่ลูกหลานย่ามาน่ะแม่ วาสนา ง่วงนอนบ่ลูก ง่วงนอนบ่ ง่วงนอนบ่ อาเชิญ อาเชิญมาเฮินมาซาน มาลูกหลานมา สุกไปทางนั้นมาดูผู้มีบ่มีมากระเสกจักทรายหัวกกหัวทราย
นี่อยู่เลย
มีบ่
นี่บดาบดา
บ่เดี๋ยวป้าไปเมืองกันเมืองน้องเด้อเดี๋ยวป้าไปเมืองกันเด้อ เด้อเมืองน้องเด้อเดี๋ยวป้าไปเอามากระเสกก่อน
เราไม่บดาไปจักสองสมัครจักเป็นเบิ้งน่ะ
<laughs>